เด็ดเดี่ยวอุดมการณ์สร้างฝันสีทองศูนย์การกำลังสำรองของลูกมาบุรีผู้นำการฝึกศึกษาวิชาปกป้องปฐพีรักษามัคคีเทิดทูนสถาบัน ปลูกฝังเรานักศึกษาวิชาทหารทันสมัยรักชาติเกียรติวินัยหัวใจอาสาสร้างสรรค์ ฝึกกำลังพลสำรองยุทธวิธีเชี่ยวชาญรุกรบประจันบานปกป้องอธิปไตยฝึกสอนเราสัตย์ดีให้รักศักดิ์ศรียิ่งชีวัน ดังสัตย์ปฏิญาณหลักคุณธรรมสร้างชัย ฝึกอาสาสมัครนักรบประชาชน
กระผมสิบโททิติบูลเรืองอินเป็นนายสิบเวรประจำหน่วยฝึกงานใหม่ศูนย์การกำลังสำรองในระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติครับ กระผมร้อยตรีภูมิสิริจันสิริผู้ฝึกหน่วยฝึกทหารใหม่ศูนย์การกำลังสำรองครับ
ตรงหน้า เปลี่ยน ยกลงup มาลง
เด็ดเดี่ยวอุดมการณ์สร้างฝันสีทองศูนย์การกำลังสำรองของลูกมาบุรีผู้นำการฝึกศึกษาวิชาปกป้องปฐพีรักษามัคคีเทิดทูนสถาบัน ปลูกฝังเรานักศึกษาวิชาทหารทันสมัยรักชาติเกียรติวินัยหัวใจอาสาสร้างสรรค์ ฝึกกำลังพลสำรองยุทธวิธีเชี่ยวชาญลูกรบประจันบานปกป้องอธิปไตยฝึกสอนเราสัตย์ดีให้รักศักดิ์ศรียิ่งชีวัน ดังสัตย์ปฏิญาณหลักคุณธรรมสร้างชัย ฝึกอาสาสมัครนักรบประชาชนไทยคุ้มครองของไทยรับใช้แผ่นดินทอง รับใช้แผ่นดินทอง ชาติเกียรติวินัยกล้าหาญอดทน คำปฏิญาณตนวีรชนทำของ ค่ายมาตุลี
หน่วยฝึกทหารใหม่ แถว ตรง แสดงความเคารพ ผู้บัญชาการศูนย์การกำลังสำรอง ตรงหน้า เวียด ยกอกอึ๊บ
ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของ พ่อแม่ผู้ปกครองว่าลูกหลานของท่านไม่ไม่ได้มา เอ่อทำงานที่ ไม่มีคุณค่านะครับงานที่เป็น ทหารกองประจำการเป็นงานที่มีคุณค่าที่จะ ทำงานในงานเล็กๆขึ้นไป นะครับ เป็นมดงานตัวจริงก็คือในส่วนของทหารกองประจำการ
ได้เหรอ
ศึกษาวิชาทหารทันสมัยรักชาติเกียรติวินัยหัวใจอาสาสร้างสรรค์ ฝึกกำลังพลสำรองยุทธวิธีเชี่ยวชาญรุกรบประจันบ้านปกป้องอธิปไตยฝึกสอนเราสัตว์ดีให้รักศักดิ์ศรียิ่งชีวัน ดังสัตว์ปฏิญาณหลักคุณธรรมสร้างชัย ฝึกอาสาสมัครนักรบประชาชนไทยคุ้มครองของไทยรักไทยแผ่นดินทองรักไทยแผ่นดินทอง ชาติเกียรติวินัยกล้าหาญอดทนคำปฏิญาณตนวีรชน